พระได้ นี่เป็นเรื่องแต่โบราณ กฐินมีมาตั้งแต่ครั้งไหน มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ไม่ใช่เพิ่งมีในยุคปัจจุบัน แต่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลสมัยนั้น สมมีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น มีพระภิกษุชาวเมืองปาฐะ จำนวน 30 รูป ล้วนเป็นผู้ทรงธุดงค์วัด สมบูรณ์ด้วยศีลาจวัตรเคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีอัธยาศัยชอบอยู่ป่า ท่านเหล่านั้น มีความประสงค์จะเดินทางไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดา ขันกระชั้นชิดใกล้เข้าพรรษา เดินทางมาไม่ถึงตามกำหนด จึงแวะจำพรรษาณเมืองสาเกต ขันออกพรรษาปรณาเสร็จแล้ว ยังไม่พ้นหน้าฝน เส้นทางเต็มไปด้วยโคลนตม ไม่เหมาะที่จะสัญจร ทำให้สบงจีวรเปียกชุ่มไปด้วยน้ำและโคลนตม พอภิกษุทั้งหลายเดินทางไปถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาเห็นความลำบากของภิกษุสาวกเหล่านั้น ก็จึงทรงอนุญาตกฐินฐานวินัยกรรมว่า อนุชานามิภิกขเววัสสังเป็นต้น แปลเป็นใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่จำพรรษาแล้ว กรานกฐินได้ โดยในการทำกฐินครั้งแรกนั้น มีนางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นผู้ที่ได้รับพระบรมพุทธานุญาตทอดกฐินคนแรกในพระ นางวิสาขามหาอุบาสิกานี้ เป็นธิดาของท่านธนัญชัยเศรษฐี และเป็นผู้มีคุณสมบัติพิเศษ ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้ทรงยกย่องว่า มีคุณสมบัติหรือเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าคนทั้งหลายถึง5ประการ คือ 1. รูปสวย 2. รวยสมบัติ 3. ชาติตระกูลดี 4. มีคนรักใคร่ และ 5. มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล นางวิสาขาจึงเป็นสตรีคนแรก ที่ได้ถวายผ้ากฐินก็ดี ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระเจ้าประสงค์ เป็นสตรีคนแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นผู้สร้างวัดบุพาราม ถวายแก่พระพุทธเจ้าให้ได้ทรงประทับ แต่สำหรับในเมืองไทยเรานั้น กฐินมีมาตั้งแต่ครั้งไหน ญาติโยมท่านทั้งหลายก็ต้องตอบว่า กฐินในประเทศไทยของเรานั้น มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ในยุคที่พระพุทธศาสนาลังกาวงศ์ ได้เข้ามาประดิษฐานในประเทศไทย ราวปีพุทธศักราช 1820 รัชสมัย ของขุนพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ปรากฏในหลักประชุมศิลาจารึกประเทศไทย และก็สืบเนื่องมาจนถึงกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี จนกระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ของเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย บุญอะไรก็ตาม ประเพณีอะไรก็ตาม ที่ได้รับการสืบต่อมาเป็นระยะเวลายาวนาน ย่อมเป็นเครื่องบ่งบอก เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำคัญ และความดีงามของประเพณีนั้นๆ ญาติโยมท่านทั้งหลาย กฐินเป็นบุญที่มีความพิเศษกว่าบุญชนิดอื่นๆหลายประการ ทำไมจึงมีความพิเศษกว่าบุญอื่นๆหลายประการ เพราะมีข้อแม้ และมีเงื่อนไขโดยจำกัดหลายประการ ถามว่ามีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรบ้าง ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้พึงสังเกตว่า ประการที่หนึ่ง กฐินนี้จำกัดประเภททาน ประการที่สอง กฐินจำกัดเวลา ประการที่สาม กฐินจำกัดไทยธรรม ประการที่สี่ กฐินจำกัดผู้รับ และประการที่ห้า กฐินจำกัดคราว ที่ว่าประการที่หนึ่งนั้น กฐินจำกัด ประเภททาน คือกฐินจะต้องเป็นสังฆทานอย่างเดียวเท่านั้น จะถวายเป็นปฏิบุคลิกทาน หรือเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ กฐินจึงเป็นบุญประชาธิปไตย ญาติโยมท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่า เมื่อเจ้าภาพหรือผู้เป็นประธานกฐิน ได้ถวายหรือได้ทอดผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ เมื่อได้ประเคนแล้ว จากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็จะตกลงซึ่งกันและกันว่า จะให้พระภิกษุรูปใดเป็นผู้ครอง เจ้าภาพหรือประธานจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ ไปจำเพาะเจาะจงไม่ได้ แล้วแต่สงฆ์ท่านจะตกลงกัน เรียกว่าอปโร กนกรรม กฐินจึงเป็นบุญประชาธิปไตย หรือเป็นบุญใจกว้าง ดังที่ได้กล่าวมา ประการที่สองญาติโยมท่านทั้งหลาย บุญกฐินนั้นจำกัดเวลา ด้วยเป็นกาลทาน คือทานที่ถวายตามกำหนดเวลาที่จำกัดไว้ จำกัด ไว้เพียง1 เดือนเท่านั้น เริ่มตั้งแต่วันไหน เริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11แล้วไปสิ้นสุดวันไหนล่ะ ไปสิ้นสุดวันที่ 15วันขึ้น15ค่ำเดือน
ทานนิดนึงได้ไหมคะ สวดให้หนูหน่อยได้ไหม สวดให้คุณแม่กับพี่ชาย
12 ถ้าบอกอย่างนี้
ให้ตัวเอง ค่ะ
หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะจำยาก ก็ต้องบอกว่า
คุณแม่สำเริงสุภากรนางสาวขอเจ้าของ
กำหนดการทอดกฐินนั้น
หลังจาก
หลังจากออกพรรษาแล้ว
ช่วยทำบุญ
วันรุ่งขึ้นเรียกว่าวันตักบาตรเทโวโรหณะ
คุณแม่ขอให้
เป็นวันเริ่มต้น
แข็งแรง
แล้วไปสิ้นสุดวันไหน
หาเถอะ
ไปสิ้นสุดนู่นโยม
อย่าลืมทานนะคะ
วันลอยกระทงเป็นวันสิ้นสุด
นั่งฟังได้ใช่ไหมคะ
ของการทอดกฐิน
นั่งฟังได้
ประการต่อมา
นี่เราพูดอยู่
ประการที่3กฐินจำกัดไทยธรรม คือของที่จะถวายสิ่งที่จะเป็นประธานกฐินนั้น คือผ้าสามผืน หรือผ้าไตรดังที่ได้ปรารภในเบื้องต้น แล้วนอกจากนั้นเป็นบริวารกฐิน ประการต่อมา ประการที่สี่ กฐินจำกัดผู้รับ พระที่จะรับกฐินต้องจำพรรษาในอาวาสนั้นๆตลอดไตรมาส3 เดือน จะต้องมีกำหนด5 รูปขึ้นไป ถ้า4 รูปเรียกว่าครบองค์สงฆ์ อีกรูปหนึ่งเป็นองค์ครอง เพราะฉะนั้นท่านจึงกำหนด5 รูปขึ้นไป ประการต่อมาประการสุดท้าย ประการที่5กฐินจำกัดคราว หมายความว่าปีหนึ่งทอดได้ วัดละครั้งเดียว วัดนั้นๆก็รับได้แค่ครั้งเดียว จะรับแล้วรับอีกเหมือนผ้าป่าไม่ได้ เหมือนที่โยมท่านทั้งหลายวันนี้ ทุกคนทุกท่านมาร่วมกันที่วัดกลางดาวคนอง วันพรุ่งนี้จะรับกฐินอีกไม่ได้แล้ว รับได้เฉพาะวันนี้ ถ้ารับพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่กฐิน ในกาลทานสูตร พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่า กาเรทพันติสปัญญาวทัญโย วีตมัจฉราเป็นต้น